สามข้อความ คุณมิตรดีตัวนี้ กราบเรียนถามพ่อครูครับว่าเคยได้ฟังพ่อครูได้สอนไว้ว่าเราต้องยอมเป็นผู้แพ้ แต่เราไม่ยอมผิด ยอมเป็นผู้แพ้แต่เราไม่ยอมผิด การที่เรายอมเป็นผู้แพ้ ต่างจากเรายอมเป็นผู้ผิดหรือไม่อย่างไรครับ แล้วเราควรเป็นผู้ยอมแพ้หรือเราควรยอมเป็นผู้ผิดอันไหนดีกว่ากันครับ เพราะบางทีเขาก็ว่าเราผิด เราตรวจดูก็พบว่าเราก็ทำผิดไปจากที่เขากำหนดหมาย แล้วเราให้เหตุผลไปก็ไม่อาจจะทำให้เขาเปลี่ยนใจได้ อาจเกิดการทะเลาะกัน หากเราให้เหตุผลต่อไป เราก็เลยยอมแพ้ ก็คือเรายอมให้เขา ว่าเราผิดก็ได้ เราทำกายวาจาใจอย่างนี้คือยอมผิด อย่างนี้จะขัดแย้งกับคำสอนของพ่อครูหรือไม่ครับ กราบนมัสการพ่อครูอย่างสูงครับ เห็นทีจะต้องให้คุณไปพยายามพิจารณาว่าความผิดกับความแพ้เนี่ย มันมีสภาวะธรรมอย่างไรคุณต้องไปอ่านเองแล้วล่ะอาตมาอธิบายให้คุณไม่ได้หรอก คุณต้องไปอ่านจากสภาวะจริงเสมอ เกิดพฤติการจริงของมนุษย์ของเหตุการณ์นั้นๆเหตุการณ์นี้ มันก็มีสองแน่นอน เหตุการณ์นี้ คนหนึ่งผิดคนหนึ่งแพ้ ไอ้ผิดกับไอ้แพ้ไอ้ผิดคืออะไรแพ้คืออะไร ควรจะอะไรเป็นอะไร ไอ้ผิดคือไอ้แพ้ สองผิดสองคนเนี่ยไอ้ผิดคือไอ้แพ้ นะไม่ได้พูดหยาบนะไอ้ผิดกับไอ้แพ้เนี่ย เป็นคำนำหน้านามผู้ชายเท่านั้นเองไอ้ผิดกับไอ้แพ้ไม่ได้บอกคำหน้านามผู้หญิงเท่านั้นน่ะเรียกเป็นผู้ชาย ไอ้ผิดกับไอ้แพ้ มันคืออะไร เอาเนื้อหาแท้เลย อาตมาก็ขอสรุปว่า เราไม่ผิด เรายืนยันแต่ความไม่ผิด ใครจะว่ายึดมั่นถือมั่นอย่างไรก็ตามเรายืนหยัดยึดมั่นถือมั่นก็ได้ ความถูกเราไม่เอาความผิด แม้ว่าเราจะแพ้ แพ้ก็แพ้อยู่ในความถูก ทีนี้ความจริง ถูกกับผิดเนี่ย มันมีสองอย่าง หนึ่งถูกตามสมมุติ สองถูกตามปรมัตถ์ เราเอาปรมัตถ์เป็นหลัก เอาปรมัตถ์เป็นหลัก ปรมัตถ์คือความไม่มีตัวตน คือความเสียสละเสียสละศูนย์ให้คุณหมดเลย ก็คือแพ้หมดเลยไม่เป็นไรนี่ เพราะว่าสัจจะความหมดตัวตนนั่นนะคือความถูกต้องที่ดีที่สุด เพราะงั้นจะแพ้ว่าคุณชนะไปเหอะ คุณก็ได้ความชนะ แต่คุณชนะนะคุณก็ได้ อย่างที่เป็นอัตตาตัวตนนี่ไม่มีอัตตาตัวตน เป็นโลกุตระ ก็จบตรงนี้กันแล้วกันเพราะงั้นมันก็เยอะมันจะอธิบายยังไงประเดี๋ยวสับสนไปอีกนะ เรื่องที่ยิ่งใหญ่ก็คืออันนี้แหละ เพราะงั้นถ้าผมเข้าใจไม่ชัดไม่เจนไม่แม่นแล้วก็คุณจะสับสนสลับไปสลับมาเลย ยุ่งเลยตัวคุณก็ยุ่งเสร็จแล้วคุณก็เดี๋ยวก็เข้าข้างนั้นเดี๋ยวก็เข้าข้างนี้ก็ เลยไม่ยืนหยัดในความถูกต้องฝ่ายที่ถูกต้องเสมอ เพราะ ปัญญาหรือความเฉลียวฉลาดคุณ ไม่ชัดเจนในสิ่งที่ถูกต้อง เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน